สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหววมา พาพี่น้องมารับชม อ่าต้นมันสำปะหลัง พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง สิบเอ็ดบอกพ่อใหญ่ พันธุ์ระยองสิบเอ็ดค่ะพี่น้องพิกัดบ้านดงบังหมู่ห้า พี่น้องสนใจบ่ค่ะฝนตกลงมาแล้ว พื้นที่ใดฝนตกลงมาแล้วต้องการอยากปลูกมันสำปะหลังกะ ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องหายายแหววศูนย์แปดแปดสามศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าหนึ่งยายแหววสิพามาเอาน้ำ อ่าพ่อใหญ่นัดมีตุอยู่พิกัดบ้าน ดงบางหมู่ห้าค่ะพี่น้อง อ่าดงบางหมู่ห้านะคะ หรือว่าห้วยนาคำหมู่ห้าก็ว่าได้ อ่ายายแหววกสิมีพันธุ์ ลำมันสำปะหลังให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกขายเนาะอ่ะ มื้อนี้เจ้าของเพิ่น เอามาโชว์ไว้ถ้าขายอย่างเดียวแหละพี่น้องบ้านที่เหลือเพิ่นกะไว้ถ้าปลูกเนี่ย เพิ่นกะสิฟันเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนเพิ่นบ่ฟันดอกเพิ่นมีเครื่องตัดต่างหากค่ะพี่น้อง เพิ่นมีเครื่องตัดต่างหากบาดที่นี่เฮาก็เอามาแช่เอาแช่น้ำ เอาแช่น้ำบ่พ่อใหญ่ แช่น้ำแล้วจักหน่อยเฮาจังเอาใส่สอบแม่นบ่ เอาใส่สอบแล้วจักมื้อเฮาจังไปปลูกบาดพ่อใหญ่
สามมื้อ
สามมื้อ โอ้น้ำนี่เฮาใส่น้ำหยังแน่ล่ะนี่
ไปเลย มา น้ำเมียง
เออปุ๋ยน้ำเนาะเว้าง่ายปุ๋ยน้ำใส่ปุ๋ยน้ำแช่ปุ๋ยน้ำจักหน่อยให้เพิ่นซึมเข้าให้เพิ่นได้อาหารทางต้นนะแม่พี่น้อง ให้ได้อาหารทางลำละบาดนี้เฮาก็ไปอบใส่กระสอบกระสอบไว้จักหน่อยจักสองมื้อสามมื้อเฮาก็จังไปปลูกเกิดดีค่ะพี่น้องช่วงนี้แฮงฝนกำลังตกเนาะ เอาพี่น้องสนใจก็เด้อเด้อค่ะเด้อพิกัด บ้านดงบางหมู่ห้า อ่าพ่อนัดเมตุหรือว่าโทรศูนย์แปดแปดสามศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าหนึ่งมาหายายแหววเด้อค่ะ ยายแหววก็สิรอรับพี่น้องตอบคอมเมนต์พี่น้องผู้ใดอยากได้ใกล้ไกลแถวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ละสะดวกที่สุดคือจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องเชิญค่ะ